เฮียมาแล้ว chapter 2เฮ้ย what the fuck is that กูเห็นอะไร
มานี่มานี่ไม่ต้องไปไม่ต้องไป
Why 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 กูโดนไหลกูโดนไหล กูกลับมาแล้ว
นี่พี่มา
วิ่งเหมือนไม่วิ่งอ่ะ เฮ้ย ประตูซ้ายเปิดได้ ซ้ายสุดอ่ะ
เจอห้องอะไรบางอย่างเฮ้ยพี่ผมเจอกุญแจ
เชี่ยมันไปนู่นแล้ว โอเค ทางสะดวก
นั่นโอ้ห้องเขียวอีเลย
สวย อะไรวะเนี่ย อ๋อ นี่ไงคันโยก เอาแล้วว่าดึงแล้วเอ้ยคันโยกมันบอกว่าเปิดอะไรสักอย่าง ลองไปดูตรงกลางดิ นี่ปะ พี่ก็
โอเคมันไม่ตามอ่ะ
เอา
อ่ะไอ้เคสจูบมันเฉยเลยสัตว์
easy ว่ะ
มี talking about
เฮ้ย หน้าเขียวๆพี่เห็นโอ้ยเหี้ยพ่อ
อ๋อ แบบ
โอ้ my god มาเป็นซามูไรเลยเชี่ยเท่ว่ะ
แต่ผมชอบรูปปั้นนะดูดิอย่างไฟฟ้าเผาแก้วจัดอ่ะ
เออว่ะ เชี่ยผีตัวนี้ยังเท่อะโคตรชอบอะ
อ๋อแบบ
นี่เรา
ผมล่อเอง
ล่อให้มันไปซ้ายหรือขวาสักคนสักทางหนึ่งอะ
ล่อมัน
มันมากับพี่นายไปเลยนายไปเลยเอ้ยเชี่ยแม่งลัดได้ด้วยไอ้เชี่ยโคตรกังมันลัดได้ มันไปหานายละโชคดี
ผมสับมาแล้วพี่ผมสับมาแล้ว
อ่ะเอ้ยมาหากูนี่มาหากูนี่มา
เปิดประตูเลยเปิดประตูแล้วพี่
มามามา โอเคเดี๋ยวพี่ตามไป
เชี่ยมีประตูต่อยมา
สับตีนแตกเลยกูมาแล้ว stamina กูจะหมด
อยู่ดี
stamina กูจะหมด stamina กูจะหมด กูมาแล้วโอเค เอ้าไม่ตามประตูแก๊สอ่ะเอ้ย
ฮะ อ่า
เอ้กูไม่อยากเปิดเลยยา เสี
ว้าว
ยงมันดูไม่ค่อยไว้ใจเลย
พี่ลองเข้าไปดิ
ไม่อยากเข้า นายเข้าไปก่อนเลย
ไม่มีใครยับยั้งเธอได้
เชี่ย
ใครฟังเธอจะใคร
นั่นไงเฮ้ยเชี่ยผีเสื้อ
หรอว้าว
ว้าว
เยี่ยม
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไอ้ลุง ไม่ลุงตายห่าไปแล้ว โว้โว้โว้ไอ้เชี่ยอนาถจัดอะเป็นภาพที่กูไม่ควรเห็นสุดๆดูเหมือนจะ เฮ้ย เชี่ยซามูไรตัวเบ้อเริ่มเลย ด้านหลังนายอะ
โอ้ย
เชี่ย
โคตรเท่เลย
เชี่ยโคตรจริงโคตรเท่อะ
ไหน
โอ้ใช้วิผีเสื้อผีเสื้อแถวเนี้ยมันหยิบไม่ได้เหรอวะเนี่ยผีเสื้อแถวเนี้ยหยิบไม่ได้เหรอซามูไรตัวนั้นมันไปไหนแล้ววะ
น่าจะมาเดินแบบเท่ๆให้เราดูแล้วก็จากไป
สงสัยค่าตัวแพงไง
โย่
โอ้ my god ห้องไม่น่าไปสุดๆเฮ้ยใครมันทำอะไรอยู่ตรงนั้นอะ
เฮ้ยมาดูนี่
โอ้ยเชี่ยพ่อมึงตาย
ว้าว
โอ้ my god ไอ้เชี่ยผีอ้วนกูทางตันกูทางตัน
ผีอ้วน กดออกเกมแม่งอ้าว
เฮ้ย เชี่ย
อันนี้แม่งของพี่สัน
เชี่ยโคตรเท่
นี่ไงแมป
โอ้ my god
วิ่งไปใกล้ถึงทางออกแล้วดิเนี่ยผมมาถึงไอ้ตรงนี้อ้างบนนะเห็นป่ะมุมนี้ป่ะเนี่ยพี่อย่างวันนี้ผมอยู่ตรงมุมนี้เลยนะ
มุมไหนวะ
อยู่ข้างบนเลยนะผมอะ
ด้านบน ตรงไอ้รูปปั้นเนี่ย
ทางที่ผมยืนน่ะผมยืนทางนี้น่ะนะครับผมอยู่ข้างบนนู้นเลยแค่จะถึงอยู่แล้ว
อ๋อเออว่ะปะ
แต่ผมลืมทางแล้วแบบแม่งขึ้นไอ้ GTA น่ะ
เดี๋ยวนะ นายว่าใช่ปะออกมาดูดินี่ เฮ้ย
นี่ไงเจอผีเสื้อแล้ว
เหมือนเราจะอยู่จุดเริ่มต้นนะตอนเนี้ย
ใช่ปะใช่ปะ
ใช่เนี่ยพี่จำซอยตรงนี้ได้
สวยพี่ผมจำทางไปอันนั้นได้ประตูนั้นได้สองอันเลย
สวยเนี่ยไม่ได้ยินเสียงมาเลยตอนเนี้ยไปรีบไปเดี๋ยวเสียงทางขวา ทางขวาทางที่เรากำลังจะไปอ่ะ เสียงอยู่ด้านหน้า เสียงใกล้มากเสียงใกล้มาก
ทางนี้พี่ทางนี้พี่
มาแล้ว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 กดสับตีนแตกไปเลย
นี่อ่ะเจอแล้ว
เย้เชี่ยแล้วเขาแบกจัดตานี้อุ้ยตกใจ
เจ๊ chapter 2จบแล้วซามูไร
เย้
It's you man
พอกันไหม ในที่สุดโอ้เชี่ยเท่ว่ะนายนี่เดอะแบกจัดเลยอะ
ต่อไป chapter 3
เดี๋ยว พอก่อนไหมปวดตูดแล้วตอนนี้